มีวิธีทำกระเป๋าใส่สตางค์น่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากค่ะ ตัดผ้าตัวนอกและซับในขนาด 16 คูณ 13 เซนติเมตร ทำสายห้อยและเย็บไว้กึ่งกลางของตัวนอกแบบนี้ แล้วติดซิปนะคะ ให้รอบ ข้อควรระวังในการติดซิปกระเป๋าโค้งๆแบบนี้ค่อยๆผ่อนซิปนะคะ ซิปจะตึงค่ะ เสร็จแล้วก็เย็บซับในกลับ แล้วคลิปให้รอบ พลิกด้านนอกออกมา เสร็จแล้วเราก็มาเย็บตะเข็บหนึ่งตีนผีให้รอบเหมือนกัน มาใส่หัวซิป พลิกด้านในออกมา เย็บก่อนหนึ่งเส้น กันผ้าเลื่อนผ้าเคลื่อน แล้วกุ้นอีกครั้งหนึ่ง กุ้นประมาณ1เซนติเมตรแล้วเย็บตรงมุมนั้นซ้ายขวา ข้างละ2เซนติเมตร แล้วพลิกออกมาชมค่ะ จะได้กระเป๋าน่ารักน่ารักไว้ใช้อีกหนึ่งใบ ขอบคุณที่รับชมนะคะ